เราจะขยายความดีงามและความสุขนี้ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างไร สวัสดีครับเหล่ากัลยาณมิตรผู้มีใจใฝ่ในมงคลธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางบนเส้นทางแห่งความเจริญของชีวิตอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงมงคลข้อที่ แปด ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่ง คือการสร้างสองเสาหลักของชีวิตให้แข็งแกร่ง นั่นคือการดูแลบุพการี และครอบครัวให้มีความสุข และการทำงานของเราให้เรียบร้อยไม่คั่งค้าง เมื่อรากฐานภายในบ้านของเรามั่นคงดีแล้ว คำถามต่อมาก็คือ เราจะขยายความดีงามและความสุขนี้ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างไร ชีวิตของคนเราไม่ได้มีเพียงแค่ในบ้านเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับสังคมและญาติพี่น้องอีกมากมาย การเป็นผู้ให้ การประพฤติตนอยู่ในกรอบแห่งความดีงาม และการเกื้อกูลผู้คนรอบข้าง จึงเป็นบันไดขั้นต่อไปที่จะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น และสร้างสังคมที่น่าอยู่ไปพร้อมๆกัน นี่คือหัวใจของมงคลข้อที่ เก้า ที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ครับ ทานัญจะ ธัมมจาริยาจะ ญาตกานัญจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานี เอตัมมังคลมุตตมัง มงคลข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่รวมกลุ่มคุณธรรมที่งดงามถึงสี่ประการไว้ด้วยกัน แปลรวมๆได้ว่า การให้ทาน การประพฤติธรรม การสงเคราะห์ญาติ และการประกอบการงานที่ไม่มีโทษ สี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด เรามาทำความเข้าใจคุณธรรมแต่ละข้อกันนะครับ หนึ่ง ทานัญจะ การให้ทาน ทานคือการให้ การสละ การแบ่งปัน เป็นจุดเริ่มต้นของการลดความเห็นแก่ตัว การให้ทานไม่ได้จำกัดอยู่ที่การให้เงินหรือสิ่งของเท่านั้น แต่ยังรวมถึงธรรมทาน คือการให้ความรู้และสติปัญญา และอภัยทาน คือการให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่น ซึ่งถือเป็นการให้ที่สูงส่ง หัวใจของการให้ทานไม่ได้อยู่ที่ว่าให้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่จิตใจที่คิดจะให้ครับ สอง ธัมมจริยาจะ การประพฤติธรรม คือการดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมอันดีงาม ประพฤติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไม่เอ็นเอียงไปด้วยอำนาจของความโลภโกรธหลง เช่น การมีความซื่อสัตย์สุจริต ความเมตตากรุณา ความอ่อนน้อมถ่อมตน การประพฤติธรรมคือการทำให้ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่อยู่ในการกระทำของเราทุกอย่าง สาม ญาตกานัญจะ สังคะโห การสงเคราะห์ญาติ ข้อนี้เป็นการขยายวงจากมงคลข้อที่แล้ว จากครอบครัวของเราคือปุตตะทาระ ออกไปสู่ญาติพี่น้องทั้งหลาย สงเคราะห์คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามกำลัง เมื่อญาติพี่น้องตกทุกข์ได้ยากก็ไม่ทอดทิ้ง เมื่อมีเรื่องน่ายินดีก็ไปร่วมแสดงความยินดี การสงเคราะห์ญาติจะสร้างเครือข่ายของความรักความอบอุ่นที่แข็งแกร่งให้กับวงตระกูล สี่ อนวัชชานิ กัมมานิ การประกอบการงานที่ไม่มีโทษ คำว่าอนวัชชะแปลว่าไม่มีโทษ ไม่เป็นที่ติเตียน ข้อนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นเหมือนเครื่องตรวจสอบคุณภาพของการกระทำทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การประพฤติธรรม หรือการสงเคราะห์ญาติ จะต้องเป็นการกระทำที่ไม่มีโทษ คือสุจริต ถูกกฎหมาย ถูกศีลธรรม และไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครในภายหลัง ทานที่ได้มาจากการคดโกง ย่อมไม่ใช่มงคลครับ ลองนึกถึงภาพของคนสองคนนะครับ คนแรกเป็นเศรษฐี ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยช่วยเหลือญาติพี่น้อง ทำธุรกิจแบบเอารัดเอาเปรียบ แม้เขาจะร่ำรวย แต่เขากลับอยู่อย่างโดดเดี่ยว อาจวาระแวง และไม่มีความสุขที่แท้จริง นี่คือชีวิตที่ขาดมงคลข้อนี้ ส่วนอีกคนหนึ่ง อาจจะเป็นข้าราชการบำนาญธรรมดา แต่ท่านเป็นผู้มีน้ำใจ คือทาน ทุกเช้าจะแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้าน เป็นคนเที่ยงตรง ซื่อสัตย์ ใครๆก็ให้ความเคารพ คือธัมมจริยา เมื่อหลานๆมีปัญหาก็เป็นที่ปรึกษาให้เสมอ คือสงเคราะห์ญาติ และท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร คือการงานไม่มีโทษ แม้ท่านจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่ชีวิตของท่านกลับเต็มไปด้วยมิตรไมตรี ความเคารพรัก และความสุขใจ นี่คือชีวิตอันเป็นมงคลอย่างแท้จริง เรื่องการสงเคราะห์ญาตินั้น เราจะเห็นภาพชัดเจนในวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ เวลามีงานบุญหรืองานศพ เราจะเห็นญาติพี่น้องจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาช่วยเหลือกันโดยไม่ต้องร้องขอ คนหนึ่งช่วยทำอาหาร อีกคนหนึ่งช่วยต้อนรับแขก นี่คือพลังของญาตกานัญจะสังคโห ที่ทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะครับ และการงานที่ไม่มีโทษนั้น คือการตรวจสอบเจตนาของเราเสมอ เราให้ทานเพื่อหวังหน้าตาชื่อเสียง หรือเพื่อให้ด้วยใจบริสุทธิ์ เราช่วยเหลือญาติเพราะหวังมรดก หรือเพราะความรักความผูกพัน การกระทำที่บริสุทธิ์ไม่มีโทษแอบแฝง ย่อมนำมาซึ่งความสุขใจที่แท้จริงครับ ผู้ที่ปฏิบัติตามมงคลข้อที่ เก้า นี้อย่างสม่ำเสมอ ย่อมได้รับอานิสงส์คือ หนึ่ง เป็นผู้มีจิตใจสูงส่ง ปราศจากความเห็นแก่ตัว สอง เป็นที่รักใคร่และไว้วางใจของญาติพี่น้องและคนทั่วไป สาม มีเครือข่ายกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล สี่ มีจิตใจที่ผ่องใส ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง เพราะทำแต่กรรมที่ไม่มีโทษ ห้า ย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์และความสุขที่ยั่งยืน เพราะสร้างแต่เหตุที่ดีงามไว้ครับ สำหรับการนำไปปฏิบัติในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาทำสัปดาห์แห่งการขยายวงความดีกันครับ ให้ท่านลองตั้งใจทำสามสิ่งนี้ดูนะครับ การให้ทาน ลองหาโอกาสให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อาจจะเป็นการบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว การมอบรอยยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือการให้อภัยคนที่เคยทำให้เราขุ่นข้องหมองใจครับ การสงเคราะห์ญาติ ลองโทรศัพท์ หรือไลน์ไปหาญาติพี่น้องสักคนหนึ่งที่ไม่ได้คุยกันนาน ถามไถ่ทุกสุขของท่านด้วยความห่วงใยจริงๆครับ การตรวจสอบการงาน ก่อนจะทำสิ่งใดในสัปดาห์นี้ ลองถามตัวเองสั้นๆว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำนี้ เป็นสิ่งที่ดีงาม สุจริต และไม่มีโทษใช่ไหม การตรวจสอบเช่นนี้ทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ โดยสรุปแล้ว มงคลข้อที่ เก้า คือการยกระดับชีวิตของเราขึ้นไปอีกขั้น คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้ คือการขยายความรักจากคนในครอบครัว ไปสู่ญาติพี่น้องและสังคม และคือการสร้างความมั่นใจว่าทุกย่างก้าวในชีวิตของเรานั้น เป็นย่างก้าวที่บริสุทธิ์ ดีงาม และไม่มีโทษภัยใดๆตามมา ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงเบาๆครับ ให้เราลองจินตนาการว่า กลางหัวใจของเรามีดวงไฟแห่งความเมตตาส่องสว่างอยู่ หายใจเข้า รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปรารถนาดีที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย หายใจออก ส่งความสว่างและความปรารถนาดีนี้ออกไปให้ญาติพี่น้องของเราทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใกล้หรือไกล ขอให้ท่านเหล่านั้นมีความสุข หายใจออกอีกครั้ง ส่งความสว่างนี้ออกไปให้กว้างไกล ครอบคลุมสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ทุกชีวิตจงเป็นสุข พ้นจากความทุกข์เถิด ขออานิสงส์แห่งการให้และการประพฤติธรรมนี้ จงเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของทุกท่านให้เบิกบาน และนำพาท่านไปสู่ความสุขความเจริญอันเป็นมงคลตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ